ลองลงไปเลยวะ
อืม ลงไปลุ่มพูน สบายดี พอๆกับช่องไทบ้านอ่างหาอยู่หากิน มื้อนี้พาไปดักหนูคือเก่าหมายหัวดอน ดอนที่เราเคยมาเอาอยู่ตลอด แต่ว่ามาวันนี้เราหยับขึ้นมาหัวดอนพุ่น โอ้ ฮอยกินนี่หลาย ฮอยทางเที่ยวแบบย่างมุ่นไปเลยนะน้ำขี้ทรายนี่นะ จนบ่ฮู้ว่าสิใส่ไปมานี่ใส่ยายมั่วไปเลย ไปมาลุ้นกันเบิ่งว่ามื้ออื่นมันสิมีโตบ่ พาไปเบิ่งบรรยากาศตอนใส่ แล้วก็มื้ออื่นเรามาลุ้นกัน
ไป Let's go.
มาเบิ่งหลังนี่ ใส่ไว้หน้ารูเลย เบิ่งว่ามื้ออื่นสิถึกบ่ เติมน้ำยาเข้าไป เบิ่งบนใส่ แต่ว่าทางหนูบักหลายแถวนี้ หลังสุดท้าย ใส่อันหนทางมันเลย หนทางกับแบบหนทางมั่วซั่วนะ หนูปลาเราเนาะมันไปทั่วที่ทั่วแดน ใส่แบบมั่วเลยนะ ฮอยกินกับฮอยเที่ยวนี่บ่เต็มเบิดเลยอยู่น้ำหาดนะ น้ำดอน ใส่ประมาณนี้ มาเนาะ มัด ตามด้วยน้ำเชื่อ เข้าไป สบายดี พอๆกันกับช่องไทบ้านอ่างหาอยู่หากิน ตอนเช้าเขาจะพยายามกลับ แล้วก็ช่องราชัน Channel เมื่อวานนี้เราพากันมาใส่กับ ฮอยหนูบักหลาย จนบ่ฮู้อันที่ใส่จนได้ใส่มั่ว ไปไปเบิ่งกันเลยว่ามื้อนี้มันสิมีโตว่ามื้อนี้ลูกชายมานำวันอาทิตย์เมื่อวานวันเสาร์เพิ่นมาใส่กลับเนาะ ไปไปเบิ่งกันเลย
พยายามมันก็ต่อไป รีบบอกมารอลุ้นกันเอ้ย โอ้ มันดิ้นมักลักกับ ของเขาอยู่บนนี้กับนับไปวุ่นโบราณ
อืม มีแก้มซ้ำนะ ลากกลับ
เป็นมักลักบึงเอาจะขี้
อ่า ความหลัก เห็นแต่กองขี้เต็มเลยเอาเข้ามาเติมสิตาหนู
มาแล้วมาแล้วแต้มแรก
แต้มแรกเป็นนกน้อยมาจังได๋ฮึเนี่ยสิแก้ให้หยังหายสิกลับหายกลับหายมันตกลงลุ่มพุ่นเหรอ
นก มันเห็นกับ โอ้ยเสียดายดินกบ่ถึก
ฮะ
ถึก
โอ้
บ่ถึกซ้ำ
หน้าหูเขาพลาดซ้ำ
ผิดพลาดแก้ไม่ได้เลย
โอ้ถึกนกอีกละนกน้อยคือเก่าหมดเต็มอยู่มีแต่นกหนูไปใส่เบิดหอยกินบักลายหลังนี่ลั่นก็บ่ถึกโอ้เข้ามาไหมลั่นตายเนี่ยลั่นบ่ถึกตายตายตายอยากกลับมาสิเปิดแล้วยังบ่ถึกอยู่อืมอันนี้ก็จ้อยวับโอ้ยคือว่ามีแต่หอยตีนหนูหอยตีนหนูหอยลากห่างโอ้แม่นบ่เนาะมันไปเลาะจังได้เลาะบ่กินข้าวนี่อืมหอยมันมากินนะโอ้หันอีก
จะพยายามเอามันของ
โอ้จะได้เราบ่กินข้าวบาดนี้มันก็โพดแท้
คือกับเจี๊ย
อันนี้กับอยู่นี่อันนี้นะ
อ๋อเรานี่กับผู้เห็น
ฮะ
เรานี่กับเห็นเห็นเห็นกับแบบแบบ
นะหอยลากห่าง
อู้บุทึก
เฮ้ยอีกละ
กับจุดปีน
โอ้
น่ะกับ
นักเป็น
บุทึกลากลงไปลุ่มบุญ
โอ้ยหนูน้อยถือลั่นเนี่ยนี่มาไหมจ้ะหอยมันกินนะยองกว่าเราอีพี่นะยองเหอะอีพี่นะกลับอยู่กว้างหันโอ้มันก็โพดพุทธิบหนูนี่ก็ได้มันตัวบ่ใหญ่ในนะ
หลังจะยามแล้วปะ
อันนี้ก็หอยมาเมื่อคืนนี่กินไม่ไหมขี้ยังเปียกๆอยู่หนูไม่ยอมกินข้าวโอ้มึงงึดเด้อตายสรุปผลงาน
งาน
ได้สองตัวไอ้นกน้อยสองตัวว้าหนู
แล้วเขาคายกันแล้ว
หนูบักหลายสิเนาะเบิ่งหนทางเบิ่งหอยมันกินเรามาเมื่อคืนนี่บักหลายอยู่กินอยู่แปะกลับฮะ
มันบ่เลือก บ่เลือกมันจะลั่น น้าหูกับบ่ลั่น
หน้าหูลั่นบ่ถือกินอยู่แปะๆกลับหั่นกินกอเหล้าแปะกลับมันก็ยังบ่ลั่นบ่ถือ
กินก็เราเรื่องกับมัน
โอ้มันบ่แม่นติ
ก็เรา กับยิงลมบ่ดึก
หนูหอยเลาะหอยตีนเลาะบักหลายนำหาดน่ะบ่ยอมกินข้าวถ้าเบิ่งมื้ออื่นบ่ได้แล้วก็กู้เลยใส่ปะไว้บ่ได้กู้นะ